โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel เกมชื่อไงผมกับเกม Roblox ในแมปมีชื่อว่า Thai BBQ Tycoon นะครับผม อันนี้อะไรวะน้องแสงก็ปิดเลยนะฮะโอเค หลังจากที่ผมนะครับผมได้เล่นหลังจากที่ผมได้สร้างร้านไปแล้วครับผมวันนี้ผมก็จะมาสร้างร้านต่อเนื่องเลยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับ เราจะไปทำการ เรียกลูกค้าเข้ามานะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับ เรียกลูกค้ากันนะฮะ วันนี้ก็จะทำให้เสร็จเลยนะฮะโอเค คุณผู้ชมครับเดี๋ยว ผมโอเคผมจะเสิร์ฟก่อนนะครับได้แล้วครับลูกค้าครับได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ ขอตัดตอนที่ว่าผมเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับไปโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการ ได้ทำการเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้านะครับโอเคที่เหลือผมก็จะวิ่งเก็บตังค์ก่อนเนาะ โอเคคุณผู้ชมครับเราจะเก็บตังค์ก่อนนะครับ เก็บตังค์ก่อนเนาะโอเคคุณผู้ชมครับเราจะไปเจอกันตอนที่ว่า ผม ได้ทำโอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็จะเก็บตังค์เหมือนเดิมเนาะ โอเคเก็บตังค์ก่อนครับเก็บตังค์ก่อนนะครับเก็บตังค์ วางก่อนวางก่อนยังไม่ได้เสิร์ฟ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ดูสิ วาง โอ้ ไม่ได้ครับผู้ชมครับโอเคผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเจอเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนที่ว่าเราขยายร้านแล้วนะฮะ โอเคครับผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการขยายร้านไปแล้วนะฮะตอนนี้ผมขออนุญาตจัดการพวกนี้ก่อนนะครับโอ้ยังไม่ได้ครับ โอเคผู้ชมเดี๋ยวเรา ก็จะไปเรียกลูกค้ามาอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับโอเค ตอนนี้ลูกค้าก็ค่อยเดินเข้ามาในร้าน เรื่อยๆนะฮะโอเคครับเราจะมาเรียกลูกค้ากันเนาะ โอเค โอเคครับลูกค้าเต็มแล้วนะฮะโอเคผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการขยายร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ลูกค้าตอนนี้ก็กำลังเตรียมของสำหรับตรงแถวๆนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จะเรียกลูกค้าก่อนเนาะ เชิญครับผมลูกค้ารอนานแล้วนะครับ โอเคลูกค้าเต็มนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปทำการ วางเตาให้กับลูกค้าก่อนนะครับโอเคเจอกันครับ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผม ก็เล่นไปนานอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ มีคนช่วยแล้วฮะโอเคคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้นะผมก็จะไปขยายร้านต่อนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเราจะไปเรียกลูกค้ากันก่อนนะครับตอนนี้ผมจ้างพนักงานมาแล้วสินะ โอเคครับไปต้อนรับลูกค้าครับ มันทำอะไรได้บ้าง พนักงานทำอะไรได้บ้าง โอเคเราจะจ้างพนักงานมาแล้วนะฮะมีดูซิว่าพนักงานก็จะทำยังไงกันนะฮะ โอ้เสิร์ฟให้เลยโอ้ โอเคผู้ชมครับเราจ้างเด็กเสิร์ฟมาแล้วนะฮะจ้างพนักงานเรียบร้อยโอเคครับผู้ชมครับตอนนี้มีเด็กเสิร์ฟแล้วนะฮะ มีเด็กเสิร์ฟกี่คนในร้านเนี้ยมีแค่นี้เองเหรอโอเคครับเราก็จะมาทำการตรงนี้ต่อนะฮะเราจะมากดปุ่มตรงนี้ต่อครับ ปรับ อ๋อเป็นห้องเก็บของนะครับคุณผู้ชม อ๋อ โอ้ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ได้แค่นี้เองครับคุณผู้ชม โอ้โห ปั๊บเลยเหรอปั๊บเลยเหรอ ปั๊บเลยเหรอ โอเคผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราผมขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีเด็กเสิร์ฟมาทำงานแล้วนะครับ ดีไว้จ้างเด็กเสิร์ฟมาแล้วครับโอเคเรา จะเริ่มจากฟิตก่อนโอเคเราจะเหยียบตรงปุ่มนี้ ดูสิ วอล ได้แล้วได้แล้ว1,000 พัน อุ้ย โอ้ไม่ได้มันต้องขึ้น 1,000เฮ้ย เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ เก็บตังค์ก่อนแป๊บนึงเก็บตังค์ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์โอเคผู้ชมครับเจอกันตอน เก็บตังค์เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จ้างเด็กเสิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วเด็กเสิร์ฟก็ทำงานอย่างนี้ครับเราก็จะมา ขยายร้านต่อครับมาขยายร้าน ต่อ มีตรงไหนอีกบ้าง เอ๊ะปุ่มอ้าว 1,000 วอลอะไรโอ้ รุ่ยไม่พอ คุณผู้ชมมันไม่พอเงินไม่พอ เงินไม่พอ โอเคครับเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนนะผู้ชมครับ โอเคเราจะเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนนะผู้ชมครับ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน โอ้โหมึงเองยังไม่เสิร์ฟอีกเหรอ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ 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 โอเคคุณผู้ชมครับเราก็จะมาทำการขยายร้านต่อนะครับอ่ะวอล เอาสร้างเอาทำผนังทำผนังไปเอาทำไป ผนัง โอเค ไงต่อผนังใช่ไหมผนังทำไป ต่อไป เฮ้ย อะไร อ๋อเป็นเชลฟ์วางของนะครับ โอเคโอเคเป็นเชลฟ์วางของครับ โอเคไหนอ๋อ เนี่ยเก็บตังค์ก่อน เอาเก็บตังค์ เก็บตังค์อะไรให้ทำอีกตรงนี้ มันมีประตูให้เปิดออกไปอีกนะ เอาเก็บตังค์ โอเคครับ ครับเดี๋ยวจะมารอเก็บตังค์โอเค เชลฟ์ แค่นี้ใช่ไหม โอเคมีตรงไหนอีก อ๋อ3,000พื้นอ๋อทำพื้นได้เอ้ยอะไรอะห้องน้ำเหรอ น้ำใช่ไหม โอเคคุณผู้ชม อะไร อะไรคือ อะไร ห้องน้ำห้องน้ำใช่ไหม ไหนห้องน้ำเหรอ คืออะไรอะห้องน้ำเหรอ โอ้ย ไปเก็บของเก็บเก็บ เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์ เก็บตังค์ เสิร์ฟเร็วๆหน่อยสิเฮ้ยลูกค้ารอหมดแล้วโอ้โห รีบก่อนรีบก่อนอ่ะ โอเค ไปดูสิ ตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยพื้นไม่ได้ดีกว่าไปโอเค สิ รับตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เอาเก็บตังค์ เก็บตังค์ เอาเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้ลูกเก็บให้เลยเหรอ เก็บให้เก็บให้เลยเหรอ โอเค เฮ้ยไม่ใช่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 อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเออ โอเค ไปเหยียบ โอเคโอเคคุณผู้ชมครับผมว่าแมปมันมีประมาณนี้ผมก็โอเคคุณผู้ชมก็โอเคใครชอบแมปนี้ผมก็อย่าลืมผมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคขอบคุณที่ดูกันนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ